คนอื่นอาจจะมีเงินนะครับแต่ไม่มีเวลาไปเที่ยวนะครับ
ผมไม่มีเงิน แต่มีเวลาเที่ยว
เอาไป
ผมอะอยากไปเที่ยวแต่ไม่มีใครชวน
ชิบหายมัน ฮะ จอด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 แล้วตะกล้องเลยฮะ ชิบหายละ เฮ้ย เราอยู่ที่บุฟ้าสาผมจะพาทุกท่านมาพบกับ มาแล้วครับตีห้าสี่สิบเจ็ด
มาแล้วครับ สี่สิบเจ็ด
record
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะออกเลยนะครับมันจะต้องไปขี้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เดี๋ยวพี่ไม่ใช่เรานัดกันกี่โมงครับ
ตีห้าครับ
เออนี่ต้องต้องดูนี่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  นี่ นี่
อืม
ตีห้าสี่สิบเจ็ดฮะเออ
เออเดี๋ยวมันไปขี้อยู่มันไปขี้อยู่
น่ะคือผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเป็นผู้บริหารของบริษัทหนึ่งได้ยังไงนะครับก็ไม่ค่อยตรงเวลานะฮะ
เฮ้ยมันเข้าห้องน้ำ
โอ้ยไปเว้ย
คือมันจะมีคนบางคนนะครับ
อ่า
บอกว่าตีห้ากูจะไปรออยู่ตรงนั้นแหละ อ่าอัน
ตีห้าครึ่งแล้วครับตอนนี้
อ่าตีห้าตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้วครับ
สัมภาษณ์คนขับครับคุณมั่นใจแค่ไหนครับจะเอารถขึ้นครับ
บอกว่าเนี่ยขี่รถมาเคี้ยวปะแง่มลุมาหูกี่การทุนละครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะฮะ
อย่างเคียวอิ้วนี่แหละ
อ่ะพร้อมนะฮะตอนนี้พร้อมนะฮะ
ดูแลเด็กน้อยให้ชุ่มเนอะ
อ่ะไปเล็กขึ้นไปเดี๋ยวจะดูแลเด็กน้อย
ยองน้ำเนี่ยนะของลูกตัวเนี่ยน้ำสั่งมา
นะครับขึ้นดอยแม่โถฮะ โอ้โหโอ้โห นี่ครับทางของชายนะครับ โอ้โหจับ ตัวท็อปนะฮะโอ้โห
แป๊บซีได้ระเบิดแล้วล่ะขนาดเนี้ย
ระวังฝาท้ายด้วยนะ บอกให้ตาเปงไต่ไป ไม่มีปัญหาอะไร หน้ายางมันกว้าง อ่ะผมจะบอกให้เลยนะว่าไม่หายไม่ดีนี่ไม่มีรถให้ขึ้นนะครับเพราะว่าชาวบ้านเอารถไปต่างกล่ำหมดแล้วนะครับผมบอกเลยนะฮะ อันนี้คือทุ่งดอกบัวตองนะครับสองข้างทางนะครับ วิวดอยแม่โถฮะ เดี๋ยวก็เป็นแวบเข้าหน้าอันเอาเออ ตรงไป
เฮ้ย
อ่ะ
ผมต้องบอกพี่ยิ้มนี่ปล่อยปิงออกไปเที่ยวป่าเนี่ยผลดีเนี่ย
เออเนี่ย
พี่อิงขึ้นไปข้างบนได้
นี่ เออ โอเค
โอ้โหไปไม่ถูกไป ไปนี้แล้วล่ะ
โอ้คุณป้าแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ไปไปอีกไกลไหมพี่ไปอีกไกลไหม ใส่พี่เขาโอ้โหดูวิวฮะโอ้โห สองข้างทางโอ้โห วิวด้านขวาเป็นดอกบัวตองวิวด้านซ้ายเป็นนี่ฮะ โอ้ย ไอ้เป้งใส่โฟอย่างเนี้ยโฟไฮก็โฟโล โฟไฮยิงดิฟก็ ดิฟล็อกไม่ต้องใส่ฮะธรรมดาซิวๆ อันนี้ต่อให้นะครับเป็นยาง เอ ที นะฮะ <laughs> ไม่เอาเด้อ ว้าวเขาเก็บอ่าอันนี้ฮะผักอะไรก็ไม่รู้ กระหล่ำนะครับกระหล่ำ อ่า เฮงๆครับพี่ นี่เลยเห็นก็ไม้อันงูนะหนึ่งต้นนะครับ โอ้นี่ฮะรีโวสี่คูณสี่ปะทะไททันสี่คูณสี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะวิวแม่โถครับยุ่งยากสมนาสามร้อยหกสิบ
พี่ไม่มาถ้าจะ
ใช่พี่ต้องไปใช่ เออเดี๋ยวไปหอเออผมไปผมได้เดินขึ้นแน่เลยว่ะพี่อย่าล่าผมแน่เลยว่ะ ผมมันลงแน่นอนอ่ะ มันง่ายเลยตะกี้ก่อน อ่าพี่ฮักรอบไปบนขวาสุดเนี่ยได้แล้ว ไหนคือไหน อ๋อจะแอบขวานี่ไปเลยเนาะ กล้องพี่อย่าโดนก่อนพี่มันมัน มันต่ำอ่ะมันสูงอ่ะ เอาละครับมันจะเอียงหน่อยนะครับ โอ้โหเอียงครับข้างหลังนี่เอียงเลยนะฮะ แต่รถลุงเปงมันสูงนะครับ ยกขึ้นนะ นะฮะก็ตรงนี้ก็เด็กๆจับดีๆนะครับเพราะตรงนี้เป็นเนินสูงหน่อยนะครับ โอ้โหขึ้นแล้วครับ ได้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 โอเคงามงามงามลายได้ลายได้ โอ้ยฝีมือการอ่านลายถือว่าโอเคเลยนะฮะ นี่ฮะอ่ะสองนิ้วด้วยเอาผมถ่ายมาแปดนาทีแล้วเดี๋ยวเนี่ย ต่อทั้งหมดมันอ่ะ โอ้โห ดูข้างล่างโอ้โห โอ้โห ขี่รถเครื่องอาจจะไม่เก่งนะครับแต่ขี่รถกระบะนี่เก่งมากนะครับประมวลครับแล้วไปแล้วหนึ่งคันกำลังซ่อมเสร็จนะครับ คัดหมดนะครับ ไอ้เพลงไอ้เพลง โอ้จะมีใครอยู่ข้างบนนี่ฮะ โอ้ ว้าว ว้าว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  แล้วจะขี่มวยอย่างเดียวเนี่ย ไอ้เพลงจอดตีเออไปได้ไปได้ครับจอดตีกลับไปก็ไม่มาเดียวมานี่ จะบังวิวนะ นี่แหละมาเรามาดูต้นไม้โง่ๆนี่ต้นนะฮะ บอสบอสหน้าที่รถเฮาก็มาได้
เออเอามาเปียงเอามาเลยตึ๊ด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 
กูลงไปเอาแล้วค่ะ
อืม
กูก็เอาแก๊สมาได้
เต้รถเฮาก็มา
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปส่ง
อะ
เอารถขี่ขึ้นมาบอก
บอกมนร้องได้นะเฮาว่ามันเท่นะนะมามึงว่า
อืมที่เห็นว่าเออ
ขอที่ช่วยเนาะในรถอะนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ดอยแม่โถนะครับ นี่ <laughs> เราต้องชอบความลำบากขนาดไหน มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตพี่ ดู
นับ
<laughs> เอากันเอากัน
ได้ยังเนี่ย โอ้ย โอ้ยอิ่มมันดีว่ะ
พี่ไอ้เป้งไปถ่ายกันหน้ารถกันเป็นเกียรติประวัติเลยเอาไปใจใจใจเดี๋ยวผมจะถ่ายให้งามๆ
โอ้ โดดไปเป็นสามรอบได้ ค่าอึ่งอ่างมาอย่างเดียว
ตอนตอนลงมันไม่ได้ตอนลงขี่ง่ายหัวมันนี่กันบอ
ไปดิพี่ขี่ว่าหัวให้
เออเอาแบบรอๆเลยถ้าผมมาขึ้นมาได้ผมจะจัดแอคเอฟไปไป อ่าคุณอีทคุณอีทว่าข้างบนนี่เป็นไงบ้างครับ
ถ้าโง่ไม่พอมาไม่ได้ค่ะ
<laughs> พอดีว่าผัวชอบ ผัวว่าโซ่นี่แหละทางของชาย <laughs> ผู้เล็กนั่งเล่าให้ฟังหลังรถ เป็นกูนะ ขี่ไปเครียดไปไอ้เป้งขี่ไปมีความสุขยิ้มฮะ บอสลี
บอสาลี
สลีสลี
บอสาลี
สลีสลี
เออได้โมได้เฮ้ย คงไม่มีจดหมายมาถึงนี่หรอก
ตอนนี้เราอยู่กับอ่าโซเฟอร์นะครับตรงไหนที่ยากที่สุดครับ กิ๊กกิ๊ก
ยากที่สุดนี่คือไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่ว่ามันยากอยู่ที่ใจเราเลยครับ
อ่า
ถ้าใจเราแน่มั่นคงแล้วก็แน่ใจในฝีมือตัวเองนี่ผมบอกว่ารถไหลขึ้นได้ครับ
นี่
แต่แนะนำว่า ถ้าหน้าฝนแนะนำให้เจ้าคนในพื้นที่พาขึ้นมาครับ
โอ้
หน้าฝนนะ
อ่า
เพราะว่าแต่ท่านแบบประมาณหน้าหนาวอย่างเงี้ย สบายๆครับเพราะทางมันแห้งหมดครับ แต่ว่า
การเลือกลาย
การเลือกลายถ้าไม่แน่ใจให้จอดรถแล้วลงดูก่อนเดียวครับ ถ้ามากับ กับ เพื่อนหลายๆคนก็
ให้เขาลงไปดู
ให้เอ่อให้คนที่ แบบฉลาดน้อยสุดไปดูทาง
<laughs> เอากูหล่น
เพราะว่า
หล่นตัวหล่นชิบหาย
มันคือหมายถึงว่ามันจะมีความตื่นเต้นตรงนั้นอ่ะเข้าใจไหม แต่ถ้าเราขี่สูงไปคือตื่นเต้นไงแต่ว่าถ้าคนที่ฉลาดน้อยไปเนี่ยมันก็ตื่นเต้นมากกว่านี้ไง
เออ เอาสำหรับใครที่ยังไม่เคยขี่ในสภาวะที่ ที่อาจจะมาเตือนไก่หน้าอย่างในสภาวะที่
โบ อ่าผมแนะนำโฟไฮนะครับขึ้น
รถมันสูงครับและทีนี้แหละเรากะว่าล้อหน้าเราอยู่อยู่ไม่เป็นนะครับเราต้องไปฝึกตรงนี้ก่อนนะครับแล้ว
ล้อหน้าอยู่ตรงประมาณ
อย่าไปเชื่อมัน
ประมาณร่องกระจก
อ่ามันต้องมันต้องรู้ก่อนว่าล้อหน้าอยู่ไหนนะครับอ่าเราวาดล้อตรงไหน
ร่องกระจก ถ้าเอาร่องกระจก ตรงกับทางคอนกรีต
อ่า
รับรองไม่มีทางตกครับ
นั่นแหละครับ
แต่ว่าทางคอนกรีตเราต้องสังเกตนะว่ามันไม่ได้ เท่ากันเสมอไปบางทีมันแตกมันบุบเราต้องเบี่ยงหลบนิดหน่อย
ใช่แล้วเราต้องรู้ด้วยนะครับว่าตอนนี้ยางเราเหยียบอยู่บนแผ่นคอนกรีต นิดนึงไปนิดนึงเนี้ยครับมันต้องนิดหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าจะขึ้นได้นะครับเพราะว่าถ้ามันตกแผ่นคอนกรีตปุ๊บมันก็อันนี้เลย ตกแผ่นคอนกรีตปุ๊บคือขำเลยนะครับเออ
อ่า สังเกตคนที่ไม่เชื่อมันเชื่อมันนะไปเชื่อมันนะเพราะว่ามันเคยพาไปขับมาแล้วขับมาแล้ว
เออ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปตอนลงแล้วกันนะ
หำกิ้งหำกิ้ง
ยังขี่แล้วฉลองป่ะมันเอาขึ้นมาแล้วหรอมันฉลองอ่ะประเด็นน่ะ เปียงน้ำมันบอกว่า เออแน่ๆเออแน่ๆแน่ๆโอเคเอาหัวมานี่หน่อยเอาหัวมานี่หน่อย เออ เออ ปัทะโคเท่
เฮ้ยเป็นยี่ห้อด้วยนะเว้ย ไม่ได้สปอนเซอร์
หนึ่งสอง แม่งโคตรเท่ศูนย์จุดห้าเลย เอาสองเลยเอา หนึ่งเอา อ่ะตอนนี้นะครับเราก็ อยู่บน แม่โถนะครับ วิวแม่โถนะครับอ่ะ โดยโซเฟอร์ประมวลนะครับอ่าเป็นของเรานะครับ ขี่ขึ้นมานะครับ เย็นเย็นครับถึงมันจะไม่มีอะไรแต่ว่า มันดีต่อใจครับเพราะว่าเขามีความภูมิใจในการใช้ฟูของเขาวันนี้นะครับ
สังเกตว่าดูดิ ฝนไม่ได้ตกนะดูไม่ชื้น
ไม่กันสามร้อยองศาเลยนะครับ ถ้าถ้าใครจะมานะครับตรงนี้นี่จ้างรถชาวบ้านขึ้นนะครับห้าร้อยบาทแต่ผมจ้างสปอนเซอร์ไปขวดเดียวเมื่อกี้ครับ ได้มาคนหนึ่งนะครับ
ยืนบนดาดฟ้า
เราอยู่ที่บ้านเราจะได้ไหมอาทิตย์เทเลอร์มาให้ดี รู้สึกไงบ้างอ่ะบอกบอกเพื่อนๆดิรู้สึกไงบ้าง โอ้
กางเต็นท์
อากาศเย็นนะฮะ งานหนาวกันละเนาะบรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นนะไงโอ้พี่อีทพี่อีทเหมือนสาวญี่ปุ่นเลย ที่ไปอยู่ในตลาดปลาไปไซปลาอะไรพวกนั้นอะ <laughs> ใส่หมวก ใส่หมวก ใส่หมวกยี่เลยโอ้ ซ่องเก ลานกลางเต็นท์แอปเปิลป่าอ๋อนี่คือต้นแอปเปิลป่านะครับลานกลางเต็นท์แอปเปิลป่าทุ่งหญ้า ทุ่งสวรรณาแม่โถนะฟรีที่จอดรถและห้องน้ำห้องน้ำล็อกนะครับใครจะขึ้นมาก็ขี่มาก่อนนะครับ เรียบร้อย สวยฮะ มันเป็นหน้าแล้งครับมันก็ยังจะจะเอาขึ้นมาเองได้นะครับแต่ว่าถ้าหน้าฝนนี่ผมว่า ต้องให้เจ้าถิ่นมาส่งแล้วฮะ ลงมาเลยลงมาเลยเหมือนที่สอนไว้อะ ข้างหลังมีเด็กนะฮะระวังนะฮะ <laughs> อ๋อเห็นไหมเห็นไหมเห็นล้อข้างนั้นไหม มาแค่นิดเดียวนะฮะ อ่า มาฮะมาฮะ ตามฮะ มาฮะ ดูฮะ เฮ้ยเกิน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  เออ โอเคมา โอเคฮะ จอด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 แล้วตะกล้องเลยฮะ ทิพหายละ เฮ้ย
สนุกอ่าใครจะสนุกหรือไม่สนุกกูไม่รู้อะแต่ไอ้เปงอะสนุก หลอกเมีย มาโยกโยก เนี่ย
นะฮะชนนะฮะก็ปิดทริปกันตรงร้านลาบ
โอ้ ย โมมานี่โมนี่มาครับมาแล้วลูกนะข้าวนะ
วังปานนะฮะลาบปลาวังปาน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 รวมกัน
นะข้าวนึ่งนะข้าวนึ่งข้าวนึ่งลูก
อันนี้ก็ล่อหน้าลูกนะครับ
ต้มตำต้มตำ
นะน้ำส้มว้าว
ตำตำส้มไหมคุณ
เด็กชนอีกรอบหนึ่งชนอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหเป็นไงปลายไหมลูกโอ้จูบ แล้วปลายมันจู้จู้สุดยอดลูกเอ้ยเต็มโต๊ะเลยเนี่ยเห็นไหม ว้า
อ่ะพี่ชนอีกรอบหนึ่งชนอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
ช
จ
นเรเล่เล่ดูเอ่อ
นเย อยากรวยก็หมดอยากซวยก็จิบจิบ
เออ
ฮะอะไรนะ
ไม่กิน แวะมารับ
แน่นอน
ตอนนี้อยู่ในภาวะวิกฤตนะครับไอติมก็มีกินนะครับอันนี้ก็เอานะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวป้ากินข้าวก่อนแล้วไงว่ากันมา
ไม่หาเท่ากันกินไม่ทัน
โอเคจ้ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจุ๊บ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  รักษาสุขภาพลูกจุ๊บจุ๊บ
หนูต้องบอกป้ามากกว่านะ ป้าร้อยกว่าแล้วอ่ะ
ขึ้นเรื่อยๆไม่มีลด
อ้าว